สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็วันนี้นะคะอากาศทางบ้านวันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็มีแสงแดดนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้อากาศข้างนอกอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า แปด องศาฟาเรนไฮต์นะคะ คือค่อนข้างจะแบบเย็นนะคะ ก็วันนี้นะคะวันจะมาทำคลิปเกี่ยวกับตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน Child Tax Credit นะคะ แล้วก็วันจะมาอัปเดต ข่าวเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือของแต่ละรัฐนะคะ แต่ละ county นะคะ ก็จะมีไม่กี่ รัฐนะคะ ตอนนี้ที่วันดูนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงคำถามเกี่ยวกับ Child Tax Credit นะคะ เขาถามเกี่ยวกับว่าทำไมไม่มีนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยววันจะเกริ่นก่อนนะคะ <laughs> ว่าเป็นยังไงเนาะ พูดถึง Child Tax Credit นะคะ ตอนแรกๆนะคะ ทุกคนเขาจะมีการยืดต่ออายุไปอีกนะคะ ซึ่งนะคะ Child Tax Credit ตัวนี้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจ Build Back Better Act ด้วยนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจตัวนี้นะคะ มีปัญหาแล้วก็หยุดชะงักไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าโจแมนชั่นนะคะ แล้วก็คริสตินซินีมานะคะไม่ยอมสนับสนุนนะคะทำให้ Child Tax Credit ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในแพ็กเกจไอตัว Build Back Better Act นะคะ ต้องหยุดชะงักไปด้วยนะคะ รายละเอียดนะคะเกี่ยวกับ Child Tax Credit ตัวนี้นะคะ ก็คือจ่ายให้กับครอบครัวนะคะที่มีลูกอายุ หกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่มีลูกอายุต่ำกว่า หก ปีนะคะ ซึ่งคนที่มีลูกอายุ หกถึงสิบเจ็ด ปี ก็จะได้รับนะคะ สองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะ แล้วก็คนที่มีลูกอายุต่ำกว่า หก ปีนะคะ ก็จะได้รับ สามร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ คือรวมๆแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ สามพัน ถึง สามพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ อันนี้ก็มาจากการผ่านแพ็กเกจตัวล่าสุดนะคะ แล้วก็มีการจ่ายกันจนถึงเดือนธันวาคม ปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังมีส่วนที่เหลือนะคะ ที่คนที่มีลูกแล้วก็มีคุณสมบัติที่จะได้รับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่รับมาตลอดจากปีที่แล้วนะคะ ก็ครึ่งหนึ่งก็จะต้องไปทำการยื่นเสียภาษีในปีนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ ก็คือส่วนที่เหลือก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็แล้วแต่ว่าลูกของคุณอายุอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การที่ใช้ tax credit ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ ต่ออายุก็ทำให้นะคะ ทั้งทางเดโมแครตเองนะคะ แล้วก็ริพับลิกันเองนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ ล่าสุดนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ Senator มิต รอมนีนะคะ ของทางฝั่ง ริพับลิกันนะคะ จากยูทาห์นะคะ เขาเคยเสนอบิลตัวนี้ เกี่ยวกับ Child Tax Credit นะคะที่เรียกว่า Family Security Act นะคะเขาเคยเสนอมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ นานแล้วนะคะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีการนำมาแก้ไขใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็พยายามนะคะผลักดันในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับเงิน Child Tax Credit นะคะ ที่เขาเสนอไปนะคะ ทางฝั่งของ Republican นะคะ เพื่อให้มีการ support นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ดูเหมือนว่าทาง Republican ก็มีการเห็นด้วยนะคะ เงิน Child Tax Credit ตัวใหม่นะคะ ที่มิตโรมนี่นะคะ เสนอเข้าไปนะคะ ถ้าผ่านนะทุกคนก็จะมีเงินจ่ายให้กับครอบครัวนะคะ ที่มีลูกนะคะเป็นรายเดือนนะคะ คุณสมบัตินะคะก็จะมีตามนี้นะคะแบบคร่าวๆนะคะ จ่ายให้พ่อแม่นะคะเป็นรายเดือนนะคะ ถึง สามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อลูกหนึ่งคนนะคะ Single Parents นะคะ หรือพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ต้องมีรายได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สองแสน เหรียญต่อปีนะคะ Married Couple นะคะ ต้องมีรายได้นะคะ คือรวมกันแล้วนะคะ ประมาณ สี่แสน เหรียญต่อปีนะคะ พ่อแม่ต้องทำงานนะคะ หรือจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเขาคุณสมบัติในตัวใหม่นี้นะคะ ก็คล้ายๆกับของโจแมนชั่นนะคะ work requirement นะคะ ทุกคนก็ต้องมารอดูนะคะว่าจะเป็นยังไง มิตโรมนี่นะคะ หวังว่าทางฝั่งของ Republican นะคะ จะ support นะคะ ประมาณ ห้าสิบ โหวตนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ก็พยายามทำงานร่วมกับทางฝั่งของ Republican ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง Democrat ด้วยนะคะ แล้วก็พยายามจะผลักดันในเรื่องนี้ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยเจรจาในเรื่องนี้ด้วยนะคะ คือเขาก็ได้พูดคุยกับทางฝั่งของ Democrat ไปด้วยนะคะ รวมไปถึงโจแมนชั่นด้วยนะคะ คือตอนนี้นะคะ พยายามจะให้มีการร่วมมือกันทั้งสองพรรคนะคะ ให้เป็นแบบอ่าบิลที่เป็น bipartisan นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ทาง Democrat นะคะ ก็น่าจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อยก็ประมาณ สี่สิบแปด ท่านนะคะ แล้วก็ถ้าได้ฝั่งของ Republican อีกนะคะ ก็จะผ่านนะคะ ถ้ามีการเสนอเข้าไปนะคะ ถ้าเป็นแพ็กเกจหรือบิลที่มีการพูดคุยกัน คือร่วมมือกัน ที่เขาเรียกว่าตัว bipartisan นะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เวลาเสนอบิลเข้าไปเนี่ย จะเป็นง่ายต่อการผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข่าวกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ คนที่มีลูกนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือคนที่มีเบบี้นะคะ ในปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ อาจจะมีคุณสมบัติรับเงินนะคะ Tax Refund นะคะ ถึง ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ทำไมถึง ห้าพัน เหรียญเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือ สามพันหกร้อย เหรียญนะคะ จากเงิน Child Tax Credit นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ จากเงินช่วยเหลือนะคะ รอบที่ สาม ก็คือเงิน stimuluscheck รอบที่ สาม ที่ผ่านมานะคะคุณถ้าคุณมีลูกในปีปีปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณก็มีสิทธิ์จะได้รับนะคะเงิน stimuluscheck หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญของลูกของคุณนะคะ ที่เกิดในปีนั้นนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ถ้าใครมีลูกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคนก็จะได้รับเงิน Tax Refund นะคะ ถึง ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนเออขอให้คนที่มีลูกนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โชคดีมากๆนะ มาต่อกันที่เงินช่วยเหลือนะคะ ของแต่ละรัฐแล้วก็ county กันนะคะ มีบาง county นะคะที่มีการอนุมัติเงินถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ Direct Stimulus Payment นะคะ แบบ Random นะคะ คือการสุ่มนะคะ County ที่ว่านี้นะคะ ก็คือ Johnson County นะคะ ก็อันนี้เกิดขึ้นในรัฐไอโอวานะคะ คือเขามีการลงมตินะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ จะมีการส่งเงินกระตุ้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์นะคะ ให้กับผู้อยู่อาศัยนะคะที่สุ่มเลือกนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย รายนะคะ ที่มีคุณสมบัตินะคะ ซึ่ง County นะคะ เขาจำกัดผู้ที่มีคุณสมบัตินะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ถึงปานกลางนะคะ ใน Johnson County นะคะ หรือผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่านะคะ หรือ under นะคะ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับครอบครัวหนึ่งคนนะคะ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่านะคะ ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดครั้งนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ วันก็มาเท่านี้นะคะ แล้วก็วันหน้านะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเกี่ยวกับรัฐแล้วก็ county ต่างๆนะคะ ที่มีเงินช่วยเหลือออกมาในช่วงนี้นะคะ ยังไงนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะกับวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ให้คลิปของวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ลืมวันนะคะ นานๆวันมาทำคลิปนะคะ พอดีวันยุ่งๆอยู่ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่วันกำลังมีการตัดสินใจบางอย่างอยู่นะคะ วันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ยังไงถ้าวันว่างๆเมื่อไหร่วันจะมาอัปเดตข่าวให้อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ยังไงคลิปนี้วันก็มาเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ